ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีการทดสอบรถ KIHA สี่สิบ นะฮะ เดินทางออกวิ่งทดสอบครับ หลังจากรับรถเข้ามาที่โรงงานมักกะสันแล้ว ตอนนี้ก็ประกอบล้อแล้วก็ชุดระบบขับเคลื่อนต่างๆ เข้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะนำมาวิ่งทดสอบแล้วล่ะ ตอนนี้รถจอดรออยู่ที่ประตูทางออกแล้วนะครับ ประตูสอง ทีแรกว่าจะออกประมาณเก้าโมงครึ่งครับ แล้วก็รถน่าจะมีปัญหาครับ แล้วก็เลยไม่ออก ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วครับ ออกเหมือนเดิมครับ ก็จอดรอที่ปากทางนะ
あ、ポイントが切り替わりました。
เปิดไฟแล้วครับ นี่เป็นครั้งแรกที่เปิดระบบนะครับของรถ KIHA สี่สิบ เตรียมออกวิ่งทดสอบ พร้อมแล้วพร้อมที่จะเดินทางบนทางรถไฟไทย เปิดไฟแล้วนะครับ เปิดเสียงหวีดด้วยครับ โอ้โหเคลื่อนตัวมาแล้วครับ
ポイントが出てきます。電車が動きました。
เสียงเงียบมากครับเสียงเงียบมากเลย เสียงเครื่องยนต์เงียบมากนะครับไม่เหมือนKIHA หนึ่งแปดสาม วันนี้ก็ได้ออกเดินทางทดสอบระบบ สั่นสะเทือนระบบเครื่องกลระบบอื่นๆนะฮะ เมื่อทดสอบถ้าผ่านแล้วนะครับก็เอาไปทำสีทำภายในทำเบาะทำห้องน้ำนะครับ โอ้โหเสียงเงียบจริงๆครับ ไปจอดรอที่มักกะสัน ก็ต้องจอดรอที่มักกะสันนะฮะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีครับออกทดสอบแล้วก็เสียงเครื่องยนต์นั้นเงียบจริงๆ จอดอยู่นะครับเห็นว่ามีผู้ว่าการรถไฟนั้นเดินทางไปร่วมทดสอบด้วย สำหรับรถบริจาคจากญี่ปุ่น ชุดนี้นะครับยี่สิบคันKIHA สี่สิบแล้วก็KIHA สี่สิบแปดแต่ที่เอามาทดสอบนี้เป็นKIHA สี่สิบนะครับ ก็จะเอาไปทดสอบพวกระบบส่วนล่าง ระบบส่งกำลังระบบ ห้ามล้อ รวมถึงเรื่องของการบำรุงรักษาเครื่องยนต์ครับซึ่งรถขับมาเมื่อครู่นั้นก็เงียบเหลือเกิน แสดงว่าเครื่องยนต์เขายังดีอยู่มากๆเลยนะฮะ แล้วก็ในการวิ่งทดสอบก็จะมีการตรวจสอบ ทางด้านระบบวิศวกรรมด้วยนะครับเช่นอัตราเร่ง ระยะห้ามล้อการสั่นสะเทือนทางกลระบบเครื่องปรับอากาศ และก็ระบบอื่นๆครับความลงความร้อน ล้อบนรางไทยหนึ่งเมตรวิ่งดีไหม จากนั้นก็น่าจะเสร็จสิ้นการซ่อมบำรุง ปลายปีครับเห็นข่าวที่ผู้ว่าการรถไฟให้ข่าวมาว่าประมาณ สิ้นปีนี้หกคันนี้เสร็จแน่นอน ออกมาวิ่งรถชานเมืองครับแต่ว่าตัวรถนี่เป็นรถชานสูงนะครับ แต่ไปจอดชานชาลาต่ำก็ดูจะ ยุ่งยากหรือว่าขึ้นยากอะไรเงี้ยดูว่าเขาจะปรับปรุงยังไงนะครับตัวรถมันสูง แต่ถ้าจอดบนชานชาลาสูงน่าจะโอเค ของสีนั้นก็ยังไม่รู้ว่าใช้สีอะไรนะฮะ สีดั้งเดิมเคารพต้นทางที่เขาให้เรามาก็คือญี่ปุ่น หรือว่าจะเอาสีอื่นๆเลยนี่เป็นอะไรที่ต้องรอติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับรถ KIHA สี่สิบ แล้วก็สี่สิบแปด แต่วันนี้ก็วิ่งทดสอบแล้วรถนั้นปลด ไม่นานนะครับ ปลดประจำการจาก ญี่ปุ่นมาไทยนี่ใช้เวลาไม่นานเครื่องยนต์เขาเลยยังดีอยู่ ก็น่าจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับน่าจะเหลือระบบอื่นๆรอนานแล้วครับทีมงานก็กำลังขึ้นรถกันแล้วล่ะ ธงเขียวโบกแล้วนะครับรถพร้อมออกแล้ว เสียงหวีดนี่ดังเลยครับ ก็ต้องรอดูครับว่าจะวิ่งชานเมืองเส้นทางไหนบ้าง ถ้ารถมันดีวิ่ง ชานเมืองวิ่งรถท่องเที่ยวนี่ก็ชอบด้วยฮะ เพราะแบบเป็นรถแอร์ แต่จริงเอามาวิ่งตรงนี้นะรังสิตหัวตะเข้ ดีเลยครับจาก ฝั่งรังสิตข้ามไปหัวตะเข้ได้นี่สุดยอดเลย เงียบนะฮะ KIHA สี่ศูนย์ห้าสองหนึ่ง KIHA สี่ศูนย์ห้าสามสอง อืมรถญี่ปุ่นนะสภาพญี่ปุ่น อยู่บนเมืองไทย ทางรถไฟไทย รถเดินทางกลับจากกรุงเทพนะครับวิ่ง มักกะสันหัวหมากหัวหมากไปสถานีกรุงเทพหัวลำโพงแล้วก็วิ่งกลับ วิ่ง เงียบวิ่งเรียบๆเลยครับ ก็ถอยเข้านะน่าจะผ่านการทดสอบไปด้วยดี มีผู้ว่าไปด้วยนะครับไปกรุงเทพนี่น่าจะไปส่งผู้ว่า ปิดประตูรั้วครับ เสร็จสิ้นการทดสอบ
ไปลงไปลงไหนกัน ฮะ เห็นรู้จักไอ้น้ำเห็นบ่อยนะ มีคนโดนแกงเอาไป
เข้าไปแล้วนะครับ
ที่
ก็เดี๋ยวก็ปิดประตูนะนี้วันนี้ก็มีการแกล้งกันนะบอกว่าจะไปหัวตะเข้ด้วย แต่สุดท้ายนั้นไปแค่หัวหมากครับ ผมก็ตอบยังมั่นใจว่าเขาไปที่หัวตะเข้นะฮะแต่สุดท้ายไปแค่หัวหมาก กลับมาก็ไม่ทันนะรถผ่านหน้าไปเฉยๆเลย ต้องรอเขากลับจากกรุงเทพอีกทีหนึ่งก็จบการรายงานเพียงเท่านี้ครับวันนี้สวัสดีครับ